หลังจากเราเที่ยวทุ่งกังหันลมแล้วก็ หุ่นคิงคองแล้วนะครับ เราจะไปเที่ยวต่อที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะฮะ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่ง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ อยู่บนทิวเขาข้างหน้าที่เห็นลางๆอยู่นะครับผม นี่ครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะฮะ โดยเราจะมาเลี้ยวที่ถนนสาย 12 นะฮะเพชรบูรณ์พิษณุโลกเราก็มีบิ๊กไบค์มาจากข้างทางนะครับ เราก็ขับตามบิ๊กไบค์ไปนะครับ คิดว่าบิ๊กไบค์คงจะไปเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ นี่ครับเราขับมาแล้วก็มาเลี้ยวซ้าย เข้า บริเวณทางเข้านะครับ ซึ่งบริเวณทางเข้าจากถนนสาย 21 เนี่ย ห่างจากวัดพระธาตุก็ประมาณ 5 กิโลนะครับเราก็ขับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผ่านไร่สตรอเบอรี่นะครับ โน่นครับเห็นไกลๆนั่นครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น อีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่ ทุกคนมาเที่ยวเขาค้อต้องมานะฮะ หลังจาก ขับสักพักเราก็มาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ นั่นแหละครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจะมีเอกลักษณ์ พระพุทธรูป 5 องค์นั่งซ้อนกันนะครับ ซึ่งขนาดวันนี้เป็นวันปกติธรรมดาไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ยังมีรถนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวมากมายนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงครับรถเยอะกว่านี้แน่ครับ นะครับเราก็จะไปหาที่จอดรถนะฮะนี่ฮะ ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดิน เข้าไปสักการะ พระพุทธรูปในวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ซึ่งสังเกตว่า สองข้างทางจะมี ร้านค้าขายของที่ระลึกนะฮะ ซึ่งตรงวัดพระธาตุผา ซ่อนแก้วนี้นะครับ สังเกตว่า no drone zone นะฮะ ห้ามบินโดรนโดยเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมันจะไปตกใส่นักท่องเที่ยวนะครับ เราก็ ไม่มีโดรนใหม่แล้วครับผมแล้วก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินเข้าไป ในบริเวณวัดนะครับ ซึ่งก่อนเข้าบริเวณวัดเราต้อง ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ห้ามสูบบุหรี่และห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปบริเวณวัดนะครับ และห้ามใส่รองเท้าเข้าไปด้วยครับ หลังจากเราถอดรองเท้าแล้วเราก็เดินไปชมความ งามของ พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็วิวทิวทัศน์ บริเวณหุบเขานะครับ สังเกตหุบเขาไกลๆนะ เขาเรียกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ โทษทีครับ เป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เนี่ยครับมีความสวยงามมากนะครับ นั่นแหละครับ วิว ที่เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับ ตรงนั้นเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วน อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจะ อยู่แถวแถวอำเภอเขาค้อไปทางพิษณุโลกนะครับ ให้ชมดูวิวรอบๆนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับไม่เสียแรงนะครับที่ขับรถมาไกลจากกรุงเทพระยะทางเกือบ 400 กิโลนะครับ ก็ประมาณ 325 กิโลนะครับ จากกรุงเทพมาถึงอำเภอเขาค้อนะครับ ใกล้พอๆกับภูทับเบิกเลยนะครับ เนี่ยครับที่วัดก็จะมีการปิดทองนะครับ ฝังลูกนิมิตนะครับ ลืมบอกไปนะครับผม อำเภอเขาค้อก็ ไม่ห่างจากภูทับเบิกเท่าไหร่นะครับ แต่เราเคยไปเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วเราจะไม่ไปนะที่ภูทับเบิกนะครับ เคยไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมชั้นล่างของวัดนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ สังเกตว่าชั้นล่างนะจะมีภาพ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็มีพระสงฆ์นะฮะ รับถวายสังฆทานนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นดูที่บริเวณชั้น2นะฮะของวัดนะครับ ซึ่ง เป็นประติมากรรมที่สวยงามมากนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูพระพุทธรูปใกล้ๆนะครับ ว่ามีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ซึ่งวันนี้เราโชคดีนะครับ ที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับ มีบางท่านที่เดินทางมานะครับ ปรากฏว่า วัดยังซ่อมแซมอยู่นะครับ ให้ชมอีกทีนะครับเนี่ยครับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะสะอาดสะอ้านนะครับ มี พระพุทธรูป นอน อยู่นะครับ เป็นพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพระพุทธรูปนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพนิ่งกันนะครับ เชิญชมได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะ กลับไปที่พักนะครับ ที่ อำเภอเขาค้อนะครับ ซึ่ง GPS แจ้งว่าประมาณ 21 กิโลนะครับ ซึ่งก่อนที่เราที่จะเข้าที่พักนะครับ เราก็ไป แวะทานหมูกระทะ ที่ในตัวเมืองอำเภอเขาค้อก่อนนะครับผม